สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบดีบูลนะคะสำหรับท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูก หมอนรองกระดูก ทับเส้นนะคะ หรืองอเข่าไม่ได้ ชาตามปลายนิ้วมือ ชาตามปลายเท้านะคะ พี่เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะ ให้ทานดีบูลค่ะ
ปวดหลัง
ค่ะ ปวดหลังนะคะอ่า
ปวดหลังปวดสะโพกแล้วก็ร้าวลงขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปวดมากนั่งก็เจ็บ
ค่ะ
ยืนก็เจ็บ
ค่ะ
ก็ก้มทำอะไรก็ไม่ได้ทำงานหนักๆไม่ได้เลย
ค่ะ
ยกอะไรหนักๆก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีไปเปิดเจอใน เฟซบุ๊ก ในโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเขาทานกันเยอะก็เออลองซื้อมาทานดู
ค่ะ
ก็ทานไปเรื่อยๆ อาการก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ พอทานไปประมาณสักสามเดือนก็รู้สึกว่าหายเลย
อ๋อ ค่ะ
ก็มีอาการปวดหลังปวดข้อปวดเข่าอะไรตั้งแต่มาทานดีบูลนี่ก็รู้สึกว่าประทับใจ
ทาน
รู้สึกว่าหายดีเป็นปกติ ประทับใจดีบูลมากครับ อยากจะแนะนำให้มาทานดีบูลเหมือนอย่างผมครับเอ่อจะได้หายปวดหลังปวดข้อ
ค่ะ ค่ะ
ปวดเข่า
อุบัติเหตุก็ขาหักสองสามท่อนนะ
ค่ะ
แล้วหมอก็ผ่าตัดให้ แต่มันก็ไม่หาย
ค่ะ
มันก็ปวดอยู่ปวดร้าวลง
อืม
ปวดปวดหมดนั่นแหละ ส่วนมากมันจะปวดเข่ามากกว่าอื่น
ค่ะ
แต่พอมาได้ทานคีบูนนี่มันก็อาการมันก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็สบายไม่ไม่มีอะไรแล้วไม่ปวดแล้วเข่าอะ
อืม
ปวดมาก ๆ เลย ปวดอย่างเนี้ย
ค่ะ
ปวดหลัง
ปวดหลังนะคะคุณยาย
ลงมาสะโพก ลงมาเข่านี้ เข่านี้ เดินไปดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยนะ ก่อนที่ไม่ได้ทานดีบูลเนี้ย
อืม ค่ะ
เออ ปวด ปวดมาก แต่พอแนะนำรู้จักดีบูล
ดิบ ค่ะ
ดีบูลให้ก็พอทานนี้ ทานตอนแรกก็ดีขึ้น ดีขึ้นมากเลย
ค่ะ
เออ เสียงอันเสียงดังกรอบแกรบเข่านี้ก็หาย
ค่ะ
เดินไปเดินมาก็สะดวกเวลาเราทำกับข้าวลุกเดิน เอาโน้นอันนี้ก็ดี ดีขึ้น ดีขึ้นมากเลย ดีบูลนี้ดี
ค่ะ
ดีมากๆ
ก็
ดีจริงๆ
ดีบูลของเรามีสองชนิดนะคะ ชนิดผงและชนิดแคปซูลนะคะ แต่อย่างไรเนี่ยพี่เจี๊ยบแนะนำให้ทานเป็นแบบผงก่อน เพราะมีความเข้มข้น หลังจากนั้นอาการดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนมาเป็นแบบแคปซูลได้นะคะ แนะนำให้ทานได้เลย ติดต่อพี่เจี๊ยบ หมุนหาพี่เจี๊ยบได้เลยค่ะ ยินดีดูแลทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ